ไปช่วย เนี่ยเอามากราบเรียก ไปเร็วกัน
ลาบกับน้อยกะ
กับอันก็กะกับนักเรียน น้ำเรียก
นี่มือลาบมาละมือลาบ เดี๋ยวเราจะกันเลือดนะครับ หอมดองหั่น เตรียมไว้เอ๊ะฝูงบินต่ำเยอะแท้ นี่น้ำต้มเครื่องใน มีกะปิใส่ไปตัว นี่พริกลาบโขกเอง เราจะมากันเลือดกันนะครับ ก็จะใช้กัน มันมืดวะ หามุมใหม่กัน โอเคอันนี้บ่มืดก็ได้ กันเมินกันไหม
เดินการมันแล้ว
เดี๋ยวไปดูพ่อกัน นี่ ลาบ เดี๋ยวลาบเลี้ยงลาบสู่ครับ ลุงพงแกชิมรอบแรกแกติดใจแต่ตังให้พ่อทำ วิธีคั้นวิธีคั้น
อืม
นี่ปลาแอลหรือต้งนะครับ อันนี้ปลูกข้าวสาลี เอามาข้าวสาลีเตียน ออกขาวๆนิ่มๆ ผักขี้หูด ปลูกไว้กินไม่ได้ อันนี้ผักคะน้า ผักคะน้าเอา อันนี้เริ่มเอาไอ้ฟักทองบ่ฟักแก้วบ้านเฮาอ่ะมาลงพ้องละ ช่วยพ่อกับแฟนผม ทำกลางถั่วฝักยาว นี่จะใช้การปล่อยน้ำลงมาเลยนะครับ ช่วงนี้ยังน้ำยังมีอยู่ อุดมสมบูรณ์อยู่ นี่ปล่อยปลูกอย่างเหรอ ป่อ นี่ปล่อยปลูกอย่างเหรอ ครับ ผักกาดเหรอ กำลังดังไฟต้มข้างใน
อันนี้ตักนี่ดูครับ บ้าแล้ว ตักมันแพ้ครับ
นี่เพราะว่าอย่างปอ
มันแพ้
มันเป็นมันส่วนไหน
ไหน
เนี่ยเป็นมันส่วนไหน
ข้างกระเพาะ
อ๋อ เขาแล้วไอ้อูดจุโบอะ เอาไปซักกูเนอะหรอ
ตัวสไลด์อ่ะ
โบสไลด์หยอกของเหี้ย
โคยามีแก่นเลย
ตันบ่มีแบบนี้ ไปเราเหนื่อยแล้ว
ก็เดี๋ยวก่อนก้า ไม่ได้แล้วฟังว่ายังบอก
มันจะไปเร็วนะ
ก็บกมาได้พ่อท่อ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกันแล้วเดี๋ยวต้องให้ลุงพงษ์โชว์ฝีมือสักอย่างละทางอีสานให้พ่อชิมละ
โอ้ตัวกิโลเกิงมันมาถ้ากลัว
แม่อยากหลับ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 เลย โอ้ยมืออาจจะแดงนี่เนาะ ปิ๊กสักคำอ่ะ จะปิ๊กตรงนี้วะนั่นก็จะไปหน่อยไปนิดหน่อยก็ไปไปก็ไปไปปิ๊กก็ไปเนาะ
ไปอะ
ก็ปิ๊กไปเนาะยิบผ้าได้คะแรกคะแรกนี่ปิ๊กมาละ บอกว่าเนี่ยแต่ก่อนนะลุงนึกว่าสาบกินอันพริกลาบนี่น้ำลายปุเลยนะ
นี่ ต้มเครื่องใน
โอ้โหวันนี้พูดเสียฟองชำนาญหรอก มื้ออื่นเมื่อกี้นะพี่พรนะ
ใส่กะปิ
เดี๋ยวไปเอ็นน่ะก็ได้ไปถามหลาบหลาบ
ตั้งนี้อันนะ
คนปีคนปี
เริ่มยำแล้ว
คนปีคั่วอย่างเดียวหลับคั่วนะกะเครื่องนะกะ
ก่อไฟเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวได้กุ้งกับคั่ว
โบรู้
โบหำ
เอา
เอาแบ่งไว้คุณคั่วเลยค่ะ
คั่วไอ้วงไปกินเป็นกันเยอะไปกับอีสานเนี่ย เขาหั่นเป็นติ่นเป็นติ่นแล้ว
อันนั้น เนื้องัว
เขาทำขี้เพี้ยน่ะ ขี้งัว
เนื้องัวมันบ่แม่นว่าแบบทั้งเหนือนะ เนื้องัวทั้งเหนือมันข้างคืนมาแล้ว ออกมา
เครื่องในไม่ได้ใส่ลาบจะเกลือแล้วเขาจิ้มจุ่ม
ยังไงไม่ใส่ลาบเลย กินหมด
ซอยดิบจิ้มเลย
กินดิบหมด
แต่พูดเลย
ข้าวมันเลย เป็นตอนเป็นตอนเลย
ข้าวไอ้อ้อมเนี่ย
อันนี้อ้อมเนี่ยละค่ะ
ขอจิ้ม
ไอ้อ้อมก็ไปเห็น
อันนี้น้ำถึงกินลงนะ
ตาพง
กินมา2 โลเนี่ย ได้ลาบแค่ถึงโลเท่านั้นแหละลงมาก็เอาหมดก็กินหมด
เขานั่งกินกันแก้มเหล้าหมดอ่ะ
ปลาไปกินหมด เก็บเหล้าหมด ปลาไปกินเลยในนั่นได้ลาบแค่ครึ่งโลเท่านั้นน้องนั้นก็ปลากินนั่งกินหมด
ตาจิตประหยัดตาจิต
ใจขยายเดี๋ยวเมียโทรหาว่าได้โดนละบาย รีบเลย
ชวนกันนึกไปเอาไม้มา
ไม่ไหน
ไม้ที่นั่นแหละ
นี่ถึงมากกันเนี่ยไปจะไปลากไปจะไปเอาไปจะไปเรื่อย
น้อย โอ้
ไอ้น้องมดไปเอาทุกของน่ะ
ยายปั่นหันก็ฮึ
เนี่ยปั่นไปบ่
กว่าไปเลยนะ
ไปกับน้องมนต์กะ
ไม่ได้ไปกับเสือ
ไม่ได้ไป
ผู้พันอย่าง
ที่ทางเข้าบ้านเนี่ยล่าอะไรที่พรน่ะ
บ้านเลยล่า ล่าตะพอนน่ะ
โอ้ ส่งแม่นี่
มันเป็นไหว
แล้วผู้จะลาบเลือกนี่ไปของผู้ชายอันนี้ไปของแม่ยิง เอาขั้วแล้วตักเหลือใส่นี่โอ้โหไปไว้เลยดีป่ะ
ไปสวน
แ
ไปแล้วกัน
ก็เนาะ
อ๋อ
ขึ้นได้เหรอ
อันนี้ก็เดี๋ยว
ทำเป็นไอเนาะ
ตัดลงเลยแล้ว
ตานั่นเนี่ย
ไม่ต้องเลยคืนตัดเลย เรื่อยน้อยอยู่กับบ้านนี้เรื่อยน้อย
เหมือนในคนที่มันไปปะลูกคุณนายเมื่อวานเห็นไหมที่ไปปะลั่นเพน่ะ
เอาพูดจริงๆนะจะ นึกรับเอาบ่
ไป
ไม่
ลูกคุณนายนั่นน่ะ
ยังบอก
ไม่เดี๋ยวเราต้องบอกคนอื่น
ลูก ป้าดานั่นน่ะ ลูกชายป้าดาน่ะ
เดี๋ยวต้องขึ้นไปหานี่ก่อน
เปิดร้านอาหาร
เออ
ที่เปิดร้านอาหารริมทานนั่งเล่นน่ะ
มีพาไปเบิ้งไปเบิ้งต้นเลย
น่ะ
กำลังต้ม
ปุ้ยปุ้ยนั่นนะ ลูกใจ
หมอเลยล่ะ
ลูกแต่นี่
มาพร้อมกันแล้วรู้
ไอ้
มา
อืม
อย่างถ่ายวิดีโอตัวเหรอ
พร้อมกับ โจตะกา เอาตัวเอานี่ไป
ที่ถามนี่จะทายไปได้
คนปากมา
พอแล้วยายฝัน พอแล้วของยายน่ะใส่เลือดหรือยัง
บอกกะ
พอแล้ว
ลาบวันนี้ดีนะ
คนไปกินแกงเหือดก่อนนู่นน่ะ
มีแผนกปัดแมงงนด้วยนะ
เก็บเอาเข้าไว้นั่นแหละว่า
จะบอกมันขี้เหรอ ไอ้มามาโมหัวเนาะ
เข้าหน้าบ้านน่ะ
หล่นโป่งหมดลำเดียวเนี่ย ก็หลังบ้าน โป่งแล้วนะเนี่ย หัวป้าก็น่าเป็นเรียนอยู่นะ ทำงานเนาะทำบุญบ้านแล้วมันโป่งแล้วเดี๋ยว
ลำพูดได้ใหญ่กว่าบอก
ก็น่ะ ก็น่ะ
บ่เบื่อกันเนาะที่จะวิ่งเนาะ
เดือดแล้ว ติด
ล้างแล้วก็บอกมา ขึ้นยองแล้ว
ขึ้นยอง
ที่กันเนาะ
พี่เซนนักเลยผมชูรลุงพงพูดมามากนะ
อัน ที่พูดมันแบบมีนั่นเนี่ย
หมมี
ไอ้เครื่องลาบเนี่ยตาลมากิน บนมากิน เขาใส่แต่พริกผงข้าวคั่ว
เอา
ต้นหอมผักชี
ช่วยหวังมาใส่
เออ มะนาว เดี๋ยวเขาเรียก
แล้วก็ เรียกหมอ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อะไรคั่วแล้วกะ
ขวดแล้วละบุรุ
อ๋อ
ล้างละไปล้างเอาใส่ลาบ
น้ำมนต์มาเด้อ
ใส่ลาบคั่ว
เอามันไปไหนน่ะเรารถไปโตยหรอ
มอไซค์ไปตัวกะ
แล้วกาแฟไหนอ่ะ
แซ่บอีหลีเลยเด้อ
เป็นไง
ได้แล้วเนาะตัว
เป็นอย่าง
เตอะปล่อยอยู่หันถูดึงฟักแก้วหัน
มันบอกงามกะ
ดีละว่าข้างหน้าดีละ
ปีที่อ้าวแล้วอ้าวรู้ให้น่ะถึงไปกินไปขาย
น้ำมันขาวม่วงๆนอนไม่คืนลูกมาข้างบอกว่า ทั่วป่ายมาเลย
นี่เชื่อป่ะ แล้วปล่อยน้ำมาน้ำหยุดไหล
วาง
เดี๋ยวนี้น้ำไหลมาเลยเดี๋ยวมันคือเต็มแล้ว
เข้านาเขานะกะเข้าสวนเขานะ
เหรอ
น้องมน
น้ำมนต์กะ
เอาลาบสองตีกะสองเตื้อกะอันนี้ใส่เลือด
อันนี้ของตาพง
ยิบ ฮะ มันนักโอ้ผักไผ่
เดี๋ยวกูกะ หมดเลยเนาะ ฮะ ตาพงมันชอบหวานอ่ะ
บ่ฮู้
ไปไหนมันพลิกบ้านแล้วกะ
หาว่า
อุตส่าห์ตำส้มเลย
ซื้อกาแฟร้านข้างนี่ก็ครับ
นะ
ซื้อกาแฟข้างนี่ก็
ไปเฮ็ดเอง
ใส่กุยาก่อ ใส่อันปลาแคนก่อ แคนใส่น้อยบ่
มันได้หมด
ซิดมาเมื่อกี้มัน
ร้านเยื้องๆกับก๋วยเตี๋ยวพี่เกม
ร้านมัน
หน้าร้านทำท่อ
จางยัง
อย่าง
ยังเงียบปิ้งอู้กับอู้
ไปพุ่น
ผงชิโร่
จะหาตรงนี้
เกลือ นี่ของเล็ดของเล็ด ของเล็ด
เดี๋ยวเขียนหน่อย
มันแปร มันแปร
นี่เนาะมันน้อยโพด
เอออย่างนั้นแล้ว
มันว่าไปกินก็ตะนึกลำอันเขาใส่นั่นตัว
เอาใส่บ่เอาใส่ไอ้เจ้า
เอามัด
นุ่มไปจิ้ม
ไอ้
เนี่ย
โอ้จิ้มกะใส่มันได้หวานเบ้อเบ้อ
ใส่ถ้วยเนี่ย เออใส่ถ้วยเนี่ย
เดี๋ยวกะ
ใส่ถ้วยางละ
ล้
อันนี้ลาบเลือดเปิ้ลลาบเลือด
ของป้าตายเจ้าของตัวลูก
มันตัวกู
ไปปุ่นไปเอาไปปุ่นไป ไอ้ปุ่นนั่งนี่ ไป
โอ้ยน้ำหม้อ
อันนี้กับส้ม ไปแก้กัน น้องมนต์มันตำส้มดักปิ้งอย่างนี้
เย็บเย็บเย็บเอาเย็บนี้ก่อน
เออน่ะบ้านนี้คม
มาเหรอรถเครื่องมาเหรอ
ฮะ
ได้ยินเสียงรถเครื่องมาละ
กำลังมา
โทรหานี่
ลงหนึ่งจะมันแค่
หมกลาบ หมกลาบที่เหลือ หมกก็จะหอมถึงแบบนึง
ไม่มีอ่ะ น้ำหนังน้องอ่ะแต่
ฟันธงแล้วว่านักร้องหลังกำแพงหมายเลขหนึ่งคือคุณตุ้ย
ตกลงของตี้ก็ของปี้วะ
ตี้ ช่วย
นาน ขอบคุณครับ
จะเอาไป
ย่าง
ไป
ชิมก่อน อันนี้สตาร์ท เขาเรียกว่า
ยังบ่อุ่นไว้อ๋อ ไฟก็ยังดีอยู่ แต่อีปอแล้วกะ
ว่าน้องย่างนั่นเนี่ย เขาย่างไปแล้ว น้องอุ่นน้องอย่างน่ะ
เรียบร้อยแล้ว อุ่นแล้ว
อุ่นแล้วก็ยกไปไว้ก็ว่าจะได้ไฟ ไปบนนะ ไอ้ย่างนะ
ดูกันนะครับ หมกลาบ
นวดด้วยครับ ตรงนั้นนี่ ได้พูดไปแล้ว
ว้าว
ย่างไปแล้ว เนี่ยเปิดไฟแห้งเลย ถ้าเขาบ่ตัด บ่ตัด
เป็นไง ลำเนี่ยมันหอมตองว่าหยัง
เขาบ่ตัดก็เสียดาย จริงๆ กะว่าตอนเช้านะ
มีตัว